ใครก็ได้ ใครอยู่ข้างนอกใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ฉันอยู่ในห้องน้ำ ใครอยู่ข้างนอกอ่ะช่วยฉันด้วย เฮ้ย
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไร แค่หนาวอ่ะ
บิวเป็นคนทำใช่ไหม
เอ้า โธ่อยู่นี่กันนี่เองเหรอเนี่ย เอา นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่ก็รู้เองแหละครับ
สโนไวท์ ทำไมตัวเปียกแบบนั้นล่ะ
นุชโดนสาดน้ำเย็นใส่ แล้วโดนขังไว้ในห้องน้ำ ผมไปช่วยได้ทันครับ
แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าน้องโดนขัง
ชายเสื้อพี่บิวไงครับ ชายเสื้อพี่บิวมันเปียก ผมสงสัยเลยวิ่งออกไปดู
อืมไม่จริงนะไอซ์ ฉันจะไปทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
เช็คกล้องวงจรปิด ทางไปห้องน้ำเดี๋ยวก็รู้ครับว่าใคร ลากถังน้ำไปสาดสโนไวท์
บิว เธอทำหรือเปล่า ถ้าเธอทำก็ยอมรับมาครูจะไม่เอาเรื่อง
ใช่ค่ะ บิวทำเอง
ฮะ แกทำแบบนั้นไปทำไมวะไอ้บิว
ก็ทุกคนน่ะชอบบอกว่าฉันเป็นสโนไวท์ก้อนหินชอบบอกว่าฉันเล่นแข็ง ฉันก็แค่อยากลบคำสบประมาทของทุกคนไงฉันผิดด้วยเหรอ แล้วอีกอย่างนะ ฉันก็ไม่ชอบขี้หน้านางนี่มันอยู่แล้วอ่ะ มันมาชอบผู้ชายคนเดียวกับฉันไง
พี่นี่ไร้สาระจริงๆอะ พี่อยากลบคำสบประมาทพี่ก็ใช้วิธีอื่นสิไม่ใช่มาทำแบบนี้ พี่ไปเป็น staff ที่ดีก็ได้นี่คอย support บทดูแลนักแสดงก็ได้นี่ไม่ใช่ทำแบบนี้ แทนที่พี่จะลบคำสบประมาทของตัวเอง ตอนนี้ กลายเป็นพี่ทำให้ตัวเองอับอายขึ้นไปอีกอะ
บิว ทำไมแกอยากเล่นทำไมแกไม่บอกเราวะ มันก็ยังเหลือบทแม่มดใจร้ายอยู่นี่ นี่ถ้าแกอยากเล่นจริงอ่ะฉันจะได้ให้คนนั้นถอนตัวไป
ทุกคนใจร้ายอ่ะ เราไป
เฮ้ยเอา
เจ้าหญิงสโนไวท์ เจ้าช่างงดงามยิ่งนัก ข้าเสียใจเหลือเกิน ที่ได้มาเจอหญิงงามเช่นเจ้า แต่กลับทำอะไรไม่ได้ ข้าขอจูบพิษเจ้า เถิดนะ สโนไวท์
May I?
The show must go on สิ อย่าเรียกชื่อฉัน
เก่งมากทั้งคู่ เป็นสโนไวท์ที่ดีมากๆในรอบหลายปีเลยล่ะ
เฮ้ยแต่ว่าฉันเห็นนะว่าจุกจริงอ่ะ
เอาละเอาละงั้นเดี๋ยวเย็นนี้ไปเจอกันที่ร้านหมูกระทะหน้ามอนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง โมเดล ไปช่วยฉันตรงนู้นหน่อย ไปช่วยเก็บของตรงนู้นหน่อย มาเร็ว
โอเคครับ
อะไรของนายอีก ฉันยังไม่คิดบัญชีกับนายเลยนะ ที่เมื่อกี้จูบจริงอะ
งั้นก็คิดสิ
นายตลกมากปะที่มาเล่นกับใจฉันอะนายคิดอะไรอยู่กันแน่อะตอนนั้นฉันชอบนาย นายก็เย็นชาใส่ฉันอะแล้วตกลงตอนนี้ นายต้องการอะไรกันแน่อะ
ฉันขอโทษ ความจริงแล้ว เมื่อปีก่อน ฉันเลิกกับแฟน และฉันก็โดนแฟนทิ้ง ฉันก็เลยปิดกั้นตัวเองไม่คบกับใครอีก แต่ตอนที่เธอบอกชอบฉันเนี่ย ฉันดีใจมากเลยนะ เพราะว่าเธอ คือสเปคฉันเลยแหละ แต่ฉันเองก็พยายามเลี่ยงนะ เพราะว่าฉัน ไม่อยากเจ็บซ้ำๆอีกอะ ฉันก็เลย ทำเป็นรำคาญเธอเนี่ย แต่จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้หยิ่งนะ แต่ฉันแค่ เขินเธอน่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมา นายชอบฉันเหรอ
อืม ยิ่งพอได้ใกล้ชิดกัน ได้เล่นละครใกล้กัน ฉันก็ยิ่งห้ามใจตัวเองไม่ได้นะ ขำเลยเนี่ย
ก็ขำนายไง ฉันรู้นะว่านายอยู่ชมรมละครเวทีอ่ะ แต่ไม่คิดว่าจะแสดงเก่งขนาดเนี้ย ฉันน่ะเกือบตัดใจจากนายแล้วจริง
ใช้คำว่าเกือบ ก็แสดงว่ายัง
ๆ ไม่บอก